คลิปนี้จะมาแนะนำ การใช้ไฟปลูกต้นไม้นะครับ ไม่รู้ว่ามีคนทำหรือยัง แต่ว่า สำหรับบางคนที่ บ้านไม่มีพื้นที่นอกบ้านหรือว่าอยู่คอนโด เป็นบ้านตึกอะไรแบบนี้ครับ ก็อาจจะเหมาะกับการใช้ไฟปลูกต้นไม้ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเอาต้นไม้ออกไป รับแสงได้ทุกวัน หรือว่าบางทีไปวางถ้าต้นไม้มีมูลค่าหน่อยอาจจะ มีความเสี่ยงที่จะหายได้ อ่าฮะ อันนี้ ผมจะมีทั้งหมดสามแบบแป๊บนึง เมื่อก่อนจะใช้เป็นตัวนี้ครับ พวกนี้ผมสั่งใน Shopee หมดเลย เมื่อก่อน มีจากจีนอย่างเดียว ก็คือต้องสั่งจากจีนเพราะว่าของไทยยังไม่ค่อยมีคนนิยมใช้ ตัวนี้เป็นห้าสิบวัตต์ แต่ปัจจุบันอ่ะมีคนไทยเอามาขายแล้ว แล้วก็ราคาถูกลงมาค่อนข้างเยอะครับ เมื่อก่อนตัวเนี้ย ผมซื้อห้าสิบวัตต์ตัวนี้ประมาณสัก สี่ร้อยมั้ง โดยประมาณ แต่ตอนนี้เหลือร้อยกว่าบาทแล้ว ตัวนี้ที่เพิ่งสั่งมาใหม่เลยร้อยวัตต์ครับ ประมาณตัวนี้เท่าไหร่วะ ตัวนี้เหลือร้อยเกือบเกือบสองร้อยถูกมาก แล้วก็มีอันนี้ อันนี้หลอดหนึ่งก็ไม่ถึงร้อยครับ แต่ว่า อ่า <coughs> จะมาบอกข้อดีข้อเสีย โดยส่วนตัวแล้วพอเทียบกันแล้วอ่ะ ตัวเนี้ยผมไม่ค่อยชอบ เพราะว่า อ่า วัตต์เขาน้อย แล้วก็การกระจายแสง พื้นที่ค่อนข้างจำกัด แล้วก็การเขาเรียกการคุมทิศทางมัน สมมติว่าเราอยากจะส่อง มาทางนี้มัน มันยากอ่ะ มัน มันต้องไปหาขั้ว อีกแบบหนึ่ง ซึ่งแบบนี้มันง่ายเราสามารถบิดได้เลยเนี่ยครับ เราหาล็อกด้านบนหน่อยแล้วก็บิดบังคับทางได้เลย แล้วการกระจายแสงก็จะกว้างกว่า แต่ว่าสำหรับต้นไม้ที่ยังไม่เคย เจอแสงอย่าเพิ่งเอามาโดน หลอดไฟปลูกต้นไม้ตรงๆนะครับ เพราะว่ามันจะไหม้แดด เขาเรียกว่ามันจะไหม้แสงค่าความเข้มแสงมันสูง อย่าคิดว่ามันมีแสงมันไม่ร้อนใบไม่ไหม้นะครับ ไม่ เดี๋ยวให้ดูต้นนี้ เดี๋ยวผมปิดไฟให้ดู ต้น อ่า นะปิดก่อน เป็นต้นกระดองเต่า เมื่อก่อนก็วางอยู่ตรงเนี้ยครับ ไม่เคย ไม่เคยได้รับแสงตรงๆ ก็คือจะได้รับ แสงผ่านกระจก จะเป็นแสงช่วงเย็น ใบ ไม่เคยไหม้เลย แต่ว่าเขา พอเราใช้ใช้ไฟปลูกต้นไม้ครับ เขาเคยเราเขาไม่เคยเจอแสงแล้วมาเจอความเข้มแสงแบบเนี้ย ใบเขารับไม่ได้เหมือนประมาณว่าเขาไม่เคยเจอมันก็เลยไหม้แล้วเขาก็จะเหมือน ผลัดใบทิ้ง แล้วก็ พอยอดใหม่ที่ขึ้นมาที่เขียวๆเนี่ยคือที่งอกมาใหม่แตกขึ้นมาใหม่ เขาก็จะทนกับ ความเข้มแสงปัจจุบันได้แล้ว คือสำหรับต้นไม้บางต้นที่เราเน้นว่าอยากให้ เน้นเป็นเป็นไม้ใบอะไรพวกนี้ครับ ระวังนิดนึงก็คือ ถ้าเราจะใช้เราต้องปรับค่อยๆปรับไฟสมมติว่า ต้นไม้ระวังอยู่ตรงนี้ เราอาจจะส่องสูงๆก่อนเลยครับ ระยะทางระยะความห่างแบบ ให้สูง สูงสักเมตรถึงเมตรครึ่ง เพื่อให้เขาค่อยๆได้รับแสงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ คือการปรับ การรับแสงแล้วก็ พอเขาทนได้สักอาทิตย์หนึ่งก็ค่อยๆลด ลดความห่างของไฟกับต้นไม้ลง จนถึงระยะที่เหมาะสมครับ แต่ว่า พวกนี้เราสังเกตจาก จากใบหรืออะไรได้นะว่าแสงเขาพอหรือเปล่าอย่าง อย่างต้นเสน่ห์นางพิมพ์นะครับ เมื่อก่อนไม่เคยเจอแสงเลยใบเขาจะใหญ่มาก พอไม่เจอแสงการขยายของใบอ่ะเขาต้อง กางใบให้ใหญ่เพื่อรับแสงเพิ่มขึ้น ถูกไหมครับ แต่พอเขาได้อ่า เราก่อนที่เราจะเอามาโดนแดดมาโดนแสงนะเราก็ตัดใบใหญ่ๆทิ้ง แล้วก็รอให้ใบใหม่งอก แล้วพอใบใหม่งอกอ่ะ เขาก็จะไม่งอกใบเขาก็จะเล็กลง เขาจะไม่ไม่ได้ใหญ่เท่าปกติแล้ว เพราะว่าแสง เขาเพียงพอใบเขาก็จะออกขนาดที่เหมาะสมของเขาออกมา ถ้าเขาเราอยากให้ใบเล็กกว่านี้ลงไปอีก เพิ่มความเข้มแสงก็คือเนี่ยใช้สองตัวครับ ลงมาแล้วเราก็อาจจะตัดใบทดใบลงไปอีก ใบที่งอกใหม่เขาก็จะเล็กลงไปอีก อันนี้คือหลักการทำเหมือนพวกบอนไซเขาถึงบอนไซเขาถึงวางกลางแจ้ง เขาต้องการให้โดนแสงเยอะๆ เพราะใบจะได้ไม่ใหญ่ เทียบกับตรงนี้ครับ ตรงนี้เห็นป่ะไม่โดนแดดไม่โดนแสงเลย ใบที่ออกมาก็จะใหญ่เรื่อยๆ ผมก็ต้องคอยตัด เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันบังคับไม่ได้ มันก็จะได้แสงการกระจายจากตรง ตรงชุดนี้มานิดหน่อยเอง เห็นไหมว่าต่างกันเลย ใบที่ไม่ค่อยโดนแสงก็จะกางค่อนข้างใหญ่ เดี๋ยวก็ตัวนี้สองต้นนี้เดี๋ยวต้องแต่งเพิ่ม เดี๋ยวจะมาทำคลิปการทดใบให้ดูครับ ส่วนมะพร้าวทะเลทรายเนี่ยเขาชอบแดด จัดอยู่แล้ว เมื่อก่อนใช้ตัวห้าสิบวัตต์ตัวเดียว ใบเขาค่อนข้างจะยืดเลย ยืดเยอะมาก ถ้าคลิปก่อนๆที่เห็น มันจะมีคลิปคลิปที่ผมตัดใบให้ดูอะไปดูว่า ใบเขายืดขนาดไหน อันนั้นคือยืดมาก เพราะว่าแสงเขาไม่พอ แต่พอเรา ตัดใบเสร็จแล้วเราเปลี่ยนมาใช้ตัวร้อยวัตต์ก็คือเพิ่มสองเท่า ใบเขาก็จะเห็นไหมว่าสั้นลง เล็กๆลงเตี้ยๆลง จะกระชับขึ้น แต่ว่าหลักๆที่จะบอกครับคือถ้าแนะนำให้ใช้ก็คือใช้แบบนี้ดีกว่า อ่า ไม่แพงแล้วก็เราคือชุดเนี้ยมันมาทั้งสายเลย เสียบได้เลย แล้วก็มีสวิตช์ด้วยพวกรุ่นใหม่ๆครับ แล้วเราไม่ต้องไปหาขั้วมาใส่ แล้วเวลาเราปรับ เราปรับทิศทางได้ง่ายๆ แล้วก็การกระจายแสงมันจะค่อนข้างกว้างกว่า ส่วนที่เหลือก็คือการค่อยๆปรับแสงให้ให้ต้นไม้ของเราแล้วครับ ว่า แต่ละต้นต้องการแสงไม่เท่ากันอยู่แล้ว ถูกไหมครับ เราก็ปรับเอา ส่วนที่เพาะเมล็ดไว้นะผมก็จะวางแบบ เห็นไหมว่าวางในชั้น คือมันเขาก็จะโดนแสงแบบประมาณว่าแดดลำไรอ่ะ เดี๋ยวพอต้นเขาเริ่มงอกมาผมก็จะเหมือนเหมือนตัวนี้ครับที่เพาะเมล็ดไว้ พองอกปั๊บเราก็จะค่อยๆปรับมาโดนแสงขึ้นเรื่อยๆ พอต้นเริ่มใหญ่ขึ้นนะครับ โดนแสงเต็มๆได้ละ ใบเขาจะเข้มสวยเลย สีชมพูที่เห็นนั่นคือสตาร์เกิลจีครับ พอดีมันมีเหมือนเห็นแมลงตัวเล็กๆก็เลยโรยๆทิ้งไว้ โอเคครับ